ยี่สิบนะคะ ก็จะทำแบบเหมือนกับข้อ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะใช้ใช้ วิธีเดียวกันเลยนะคะ ก็เริ่มต้นอันดับแรกเหมือนเดิมนะคะ ก็เรียงจากบนลงล่างนะ เอาตัวเลขนะคะ จากโจทย์นะ หนึ่ง C E ใส่จุดขั้นเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้รู้นะ E เอ่อ สอง นะ ขอโทษนะคะเป็นสอง สอง E แล้วก็ E นะคะ หาคำตอบแต่ละตัวนะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง นะคะ C นะคะก็จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ E ก็จะได้เป็น หนึ่ง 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 ศูนย์ นะคะ สอง นะก็จะได้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ E ก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะคำตอบของ ตัวตัวมันนะ จากนั้นเราก็เรียงเหมือนเดิมเลยนะคะ มาเรียงเป็นฐานสองนะคะ ก็ศูนย์ด้านหน้าไม่มีค่าก็ไม่ต้องใส่นะคะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ นะคะ อย่าลืมใส่จุดนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง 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 ศูนย์ นะคะ จากนั้นนะคะใช้การแบ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็แบ่งเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ เช่นแบบนี้ นะคะ ก็จะพอดี แล้วเราก็จะมาหาคำตอบแต่ละตัวมันเลยนะคะ ตัวนี้ได้หก ตัวนี้ได้ เอ่อ ห้านะคะ ตัวนี้ได้สาม ตัวนี้ได้หนึ่งนะ ส่วนตัวนี้นะคะได้ หกนะ ตัวนี้ได้หนึ่ง และตัวสุด ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะได้ เจ็ดนะคะ ก็คำตอบของข้อยี่สิบนะคะ ก็จะได้ค่าเป็น เจ็ด หนึ่ง หก นะคะ จุดด้วยนะ หนึ่ง สาม ห้า หก นะคะ ฐานแปดนะคะ ตาม โจทย์ที่ต้องการแล้วนะคะ ข้อยี่สิบก็ได้ดังนี้นะ